สวัสดีครับ เข้าครัวกับเชฟแดนนะครับ วันนี้จะปามาทำเมนูขนมปังหน้าหมูนะครับ ก่อนอื่นก็มาหมักหมูกันก่อนนะครับ น้ำตาลนะครับ พริกไทยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสไก่นะครับ หรือมดรสหมูก็ได้นะครับ แล้วก็รากผักชีกับกระเทียมที่เฮาโขลกไว้นะครับ ผงฟูนิดหน่อยนะครับ เพื่อความเด้งนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้านะครับ นวดไปเรื่อยๆ นะครับ นวดตวยฟาดตวยนะครับ ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ แล้วก็ใส่แป้งมันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โตยด้วยไข่ไก่ ผมใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองแค่นั้นนะครับ ใส่นักมันจะเหลวไปนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทากับขนมปังนะครับ เสร็จเราก็เอาไปชุบไข่ทอด นี่เรียบร้อยครับ ขนมปังหน้าหมูนะครับ กิ๋นกับอาจาดเปรี้ยวๆ หวานๆ นะครับ อร่อยครับ เป๋นอาหารว่างนะครับ มาทานเล่นๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ